ปุ้มปุ้ยพรรณทิพา เปิดตัวเลขที่เปย์ กวินดูวาน ตั้งแต่คบยันแต่งงานเกิน ยี่สิบ ล้าน เราอดได้แต่ผู้ชายต้องอิ่ม วลีเด็ดของตัวมัม ปุ้มปุ้ยพรรณทิพา ไม่ได้แค่พูดเล่นๆล่าสุดเผยในรายการมิสเปรียนเก้ามูลค่าที่จ่ายไปเพื่อเปย์ กวินดูวาน หนักแค่ไหนไปฟัง โดย ปุ้มปุ้ยพรรณทิพา เล่าว่า ก็หนักเพราะเขาต้องกินต้องใช้เราก็ต้องใส่ซองให้เขาเดี๋ยวนี้ตัวเลือกมันก็เยอะการแข่งขันมันก็สูง เราไม่ได้ให้ไปทั่วนะ เราจะเลือกที่เหมาะกับเขาซึ่งกวินเขาพิสูจน์แล้วว่าเขาเหมาะสมที่จะได้เราจะไม่หวานให้มันไม่ได้ตั้งแต่คบกันมา มูลค่าที่ให้เขาน่าจะเกิน สิบ ยี่สิบ ล้าน แต่เราเป็นครอบครัวแล้วไง สุดท้ายเราให้ไป เราก็ได้ใช้ด้วยกัน ในขณะที่สามี กวินดูวาน เองก็เปย์ภรรยาหนักเช่นกัน ใจสปอร์ตมาก เขาสามารถกู้เงินเป็นแสนๆเพื่อมาซื้อของให้เราได้ feel แบบไม่มีนะแต่อยากให้เลยไปกู้ถามว่าใครไปใช้หนี้ให้บางทีเราก็ต้องไปโปะก่อนแล้วเขาค่อยมาผ่อนคืนเรามันก็คล้ายๆกับวลีที่ว่าอัดยายกินขนมยายขอบคุณปุ้ยที่มางานปุ้ย ล่าสุดซื้อนาฬิการาคา หกแสน บาทให้ภรรยาซึ่งเป็นเก็บทั้งหมดของตัวเองแต่ฝ่าย ปุ้มปุ้ย ได้นำไปโพสต์ขายต่อแล้วเอาเงินไปคืน กวิน เพราะอยากให้มีเงินเก็บ ชงถอด นกกรงหัวจุกออกจากบัญชีสัตว์สงวน จอเสนอรัฐบาลถอดนกกรงหัวจุกออกจากบัญชีสัตว์สงวนเชื่อเพิ่มโอกาสสร้างอาชีพเพาะพันธุ์นกรักษางานศิลป์ผลิตกรงชูอัตลักษณ์คนใต้ นายชนนนพัฒน์นาคสั้วสสสงขลาเขตสี่พรรคพลังประชารัฐ พปรช เปิดเผยว่ากลุ่มสสภาคใต้ที่มีพลตำรวจเอกสุรินทร์ปานาเร่สสสงขลาเขตแปดพรรคประชาธิปัตย์ ปชป เป็นแกนนำและสสพปรช สสภูมิใจไทยและวุฒิสมาชิกภาคใต้ประกอบด้วยนายสัมพันธ์มายูโซสสนราธิวาสเขตสาม นายอามินมายูโซสสนราธิวาสเขตสอง นายคอซีมามุสสปัตตานีเขตสองและตนรวมถึงนายซาการิยาสอิสสนราธิวาสเขตสี่พรรคภูมิใจไทยและนายซากี้พิทักษ์คุมพลวุฒิสมาชิกได้ร่วมกันหารือถึงแนวทางที่จะผลักดันและยื่นยัดต่อสภาผู้แทนราษฎรให้มีการถอดนกกรงหัวจุกออกจากบัญชีสัตว์งวนเนื่องจากสถานการณ์ของนกกรงหัวจุกสามารถเพาะและขยายพันธุ์ได้แล้วในเชิงพาณิชย์ซึ่งจะไม่ส่งผลกระทบกับปริมาณนกในธรรมชาติทำให้สามารถส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนภาคใต้ได้รวมทั้งการเลี้ยงนกกรงหัวจุกยังเป็นวิถีที่สืบทอดกันมายาวนานและได้รับความนิยมแพร่หลายไปยังพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศและต่างประเทศด้วย ทางกลุ่มสสภาคใต้เห็นว่าหากสามารถการถอดออกจากบัญชีสัตว์สงวนและส่งเสริมให้เกิดการเพาะเลี้ยงจะช่วยให้รักษาหรืออนุรักษ์นกหัวจุกในแหล่งธรรมชาติได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันผู้เพาะเลี้ยงประสบปัญหาในการขอใบอนุญาตจากหน่วยงานราชการ ทำให้เป็นอุปสรรคในการส่งเสริมอาชีพเพาะเลี้ยงนกกรงหัวจุกที่ยังมีความต้องการของตลาดอีกเป็นจำนวนมาก นายชนนพัฒน์กล่าวต่อว่าการเลี้ยงนกกรงหัวจุกยังสามารถส่งเสริมให้เป็นกีฬาพื้นบ้านซึ่งปัจจุบันมีการจัดการแข่งขันทั้งในระดับจังหวัดไปจนถึงระดับประเทศทางกลุ่มจึงเห็นว่านอกจากจะสามารถส่งเสริมเป็นอาชีพเพาะเลี้ยงแล้วยังเป็นการส่งเสริมอาชีพหัตถการมอของชาวบ้านในการผลิตกรงที่มีความสวยงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่จะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนและจัดเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกแขนงหนึ่งของคนไทยในด้านอัตลักษณ์วิถีของชาวใต้ให้สืบสานต่อไป